ลุยกันต่อครับ หลังจากหยุดได้สองวัน สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลซิ่งขนาดยูทูบและก็ทางเพจครับกระผมใจหนุ่มต้นคุณบอกคุณจ่ากับพี่น้องทักทายแล้วกันรายงานตัวเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นการขยายขยายถนนนะครับกำลังเฮ็ดกำลังขยายต่อข้างละข้างละหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับข้างละหนึ่งเมตรห้าสิบจานแหลงมามาจานค่ำครับแท่นครับจานแหลงไปเอารถเกียร ตอนนี้กำลังไปเอารถเกียรกับรถบดนะครับ เอาดินออก เอาดินออกแล้วก็จะทำการ เอาหินใส่เอาลูกลังใส่ครับลูกลังใส่แล้วก็บดอัดต่อ เอาให้แน่น เมื่อกี้ก็ล้วมเนี่ยบริห้องแผ่นซิมเลยเดี๋ยวจะไปหาแผ่นซิมมาห้องอีกอันนี้ต้องเก็บยาวก่อนดินยังใช้ได้ครับเรียบร้อยผมกี้แรกซ้ำ
นึกว่ามีแต่ฟังคุณ
เน้นย้ำอย่างดีบอกว่าระวังน้ำประปาด้วยวะระวังประปานี่นะมองปิดอยู่นี่นี่
โอ้โหหนอนเกี้ยง
บุ้งกีแหลกครับตักลงไปบุ้งกีแหลกโอ้ตายเรียบร้อยพอมาน้ำแตกแก้งมานี่อาจารย์อาจารย์ใหญ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งสร้างก่อนแจ้งช่างประปามาทำการ ปิด แต่ว่าก็อยู่หนาวอบตเลยนะ องค์การบริหารส่วนตำบลครับ อาจจะมีสร้างมาปลายดอก แต่ว่าพอท่านเห็นหมองติดน้ำครับ อ๋อกำลังทำการเปิดครับรถเกียร์ก็มาหอดพอดีจานแหลงมาหอดแล้ว รถเกียร์ก็เหลือรถบดทีนี้ งานในเมืองครับ งานในเมืองก็แบบนี้แหละท่อประปงประปาครับกันบ้านนอกก็ ง่ายแน่หน่อยครับ อันนี้อยู่ที่วารินชำราบนะครับ จัดไปให้เพิ่น เดี๋ยวไล่ระดับดู โอ้ไปเบิ่งก่อนประปาเป็นยังไง เอา ท่อไหนจะปิดแล้วครับโอ้มันเป็นท่อสามหรือท่อสี่ไปเลยนี่ ฮะ เฮ้ยมันเป็นท่อสามโมเมนครับท่อสี่ บนบังไฟหมื่นเนี่ยเกือบฮอดบังไฟแสน <laughs> ท่อสี่ท่อสี่ ครับไปรถบดอีกน้ำมันเหลืออะไรมั้ยเนี่ย
แต่ว่าเรื่องในวัด
เกียร์มันขึ้นเลยบ่
เปลี่ยนอยู่
เนี่ย
แต่ว่ามันตัวบ่แบบ
มันตัวดอก
ก็มันหัว กันไล่หาอยู่เห็นอยู่หมองมันหัวหมอง หมองนึงอยู่ไต่
พอดี เจ้าหน้าที่เพิ่นมาแล้ว เดี๋ยวทำการปิดครับ ฮะ มันมันบ่มีแห้งดันไปดอกมันแตกไงพ่อลูก เป็นยางมานำหารักแท้ มาแล้วมาแล้ว ท่อสี่นิ้ว ครับ เดี๋ยวต้องไปอีกเที่ยวหนึงครับ ฮะ โอ้ล้างรถบ่ เออล้าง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  รถบ่เคยถึงนานเมื่อกี้ ล้างมันในที่ต้นมัน <laughs> ไม่ฮักบ่ ชิหายแล้ว โอ้ ตายแล้วไม่หักสองแผ่นเลย โอ้ น่าได้วะนี่ ต้องไปซื้อมาใส่ใหม่อีกเลยนี่
หน้าแปด
จังอีกแล้วเนี่ยนี่ เปิดยาให้อาจารย์มันครับจะมาได้ใส่แม่โค อะ รถกระไลครับ รถกระไล เอาดีเลยจานแหลงถือท่อไปเลย ร้อยปาดยาครับ ถือว่าได้งานได้การพี่น้องวันนี้ ถือว่าเป็นงานเป็นการนะครับ ขยายออกอีกฝั่งละเมตรห้าสิบครับ ขอบคุณงานขอบคุณการที่เฮ็ด ที่ได้เฮ็ดตลอดครับ แต่ว่าเงินทางก็มีคือเก่าครับ <laughs> อ่าขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปในช่องครับอุบลดัมซิ่งทางทางยูทูบแล้วก็ทางเพจหรือว่าจะเป็นทาง TikTok ครับ TikTok ก็เป็นชื่อผมเอกใจคุณพ่อพี่น้อง ขอบคุณหลายเจอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีมีแค่ลาพระจากครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ